น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดชุดกันอีกแล้วนะครับชุด spinning ในราคาเบาๆสักพันกว่าๆนะกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันเนาะนะครับคันที่ได้ไปเนี่ยตัวนี้จะเป็น Bison Blue นะครับ Bison Blue F1 นะครับสีทองนะครับ Bison Blue F1 นะครับด้ามเป็นเบสบอลนะครับด้ามเป็นทรงเบสบอลนะตัวนี้ไม่ได้แกะนะกลัวมันเป็นรอยนะครับแล้วก็รอกนะครับเป็น Daiwa RS นะครับเบอร์พันนะครับตัวนี้เหลืออยู่ประมาณไม่กี่ตัวแล้วประมาณ 3-4 ตัวจัดให้ได้ประมาณสัก3ชุด4ชุดแค่นี้แหละนะครับก็ใครไวก็ทักมาก่อนแล้วกันนะครับคันเป็นแบบ2ท่อน weight 86ไอ้87นะครับ weight 87 2ท่อนนะครับแล้วก็จะมี weight 10 20ลูกค้าเลือกได้นะลูกค้าอยากได้ weight 87หรือ weight 10 20นะครับความอ่อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับความอ่อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะไม่แนะนำให้ลูกค้าทุกคนเดินเข้าร้านแล้วทำแบบนี้นะครับอันนี้ไม่แนะนำนะอย่าทำแบบนี้นะเวลาจะ test คันจริงๆก็คือเรียกพนักงานมาช่วย test นะครับนะ ก็เป็นชุดนี้นะครับรอกกับคันเป็นหน้าตาแบบนี้นะให้ดูก่อน นะครับรอกกับคันหน้าตาแบบนี้นะครับ Daiwa ตัวนี้เป็นเบอร์พันหมุนลื่นมากนะครับสายที่ได้ไปจะเป็นกันหน้าเบอร์ 1.5 นะครับสายมีให้เลือกตั้งแต่ 0.8 1 2 1.5 3 4 นะครับแล้วแต่แนะนำให้เป็นตัวนี้แล้วกัน 1.5 เพราะรอบเป็นเบอร์พันใส่ตัวนี้กำลังดีนะครับสายช็อค 20 ปอนด์นะครับ กิ๊บ BPO 1 ซองนะครับแล้วก็จะมี <coughs> ชุดกล่องเหยื่อนะครับชุดกล่องเหยื่อตัวนี้นะนี่ก็จะมีกล่องเล็กๆน่ารักแบบนี้ให้นะครับใส่กิ๊บใส่เหยื่อได้เปิดฝาออกมาแบบนี้ครับปลายางมีให้3ตัวนะครับตัวเบ็ด1ตัว นะ ปลายาง3ตัวพร้อมตัวเบ็ด1ตัวแบบนี้นะครับ นี่นะ ลูกค้าไปเกี่ยวเอานะครับไปเกี่ยวเอานะเกี่ยวตีผิวน้ำได้ตีใต้น้ำได้ชุดนี้นะครับแล้วก็จะมีกบยางอีก2ตัวนะครับกบยางแบบนี้2ตัวนะกบยางเป็นหนูกับเขียดนะครับหนูกับเขียด2ตัวแบบนี้ใส่ไปในกล่องอย่างนี้เลยนะครับจัดให้ในกล่องแบบนี้เลย นะ เบ็ดเสร็จเซตนี้นะครับชุดนี้นะรีบๆทักมาแล้วกันเนาะมันมีประมาณอยู่ 3-4 ชุดแหละนะครับ 1,700 บาทรวมส่งครับ 1,700 บาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าอยากเก็บเงินปลายทางบวก100นะครับเก็บเงินปลายทางบวก100นะครับบอกก่อน